เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้น ติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลย เราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับคลิปนี้ผมก็มาชี้เป้ารถสวยๆมาชมเลือกซื้อเลือกใช้นะครับคันนี้เป็น Honda Accord ครับ Honda Accord ปี สองพัน รถสวยสีสันสวยงาม แม็กหล่อๆครับยางดอกหนาๆเลยใช้กันอีกยาว เครื่องดีเกียร์ดีช่วงล่างดีภายในเดิมๆแอร์เย็นฉ่ำๆระบบไฟฟ้าใช้ได้ครบภายนอกสีสวยงามตามรูปเลยนะครับโดยรวมแล้วพร้อมใช้ได้เลย ถ้าชอบก็ฝากกดติดตามกดถูกใจไว้ให้ด้วยนะครับมาชี้เป้าเลือกซื้อกันประจำได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ ฝากกดถูกใจให้ด้วย คันนี้สวยทั้งคันครับหล่อๆสนใจก็ไปดูไปทดลองขับประกอบการตัดสินใจก่อนครับเพื่อประโยชน์ของตัวท่านเอง พิกัดดูรถอยู่บางแคนะครับ Honda Accord เครื่อง VTEC ปี สองพัน ราคาเปิดมาที่ ห้าหมื่นเก้าพัน บาทครับรถสวยๆคุ้มๆภายในเป็นเบาะหนังเกียร์ออโต้กระจกไฟฟ้า นั่งสบายครับช่วงล่างนิ่มนวล Honda Accord ขับดีวิ่งดีนะครับเครื่อง VTEC แอร์เย็นฉ่ำๆ ภายหน้าสวยๆครับเบาะมีแตกลายงาบ้างนะครับตัวเบาะพร้อมเครื่องเล่นเสียงจอสัมผัส ห้องเครื่องเดิมๆค่ะหน้าบางๆไฟหน้าใสครับเครื่อง VTEC หน้าเดิมหลังเดิมบอดี้ดีไม่มีชนหนักติดแก๊ส lpg ระบบหัวฉีดครับประหยัดน้ำมันไม่ต้องกลัวเปลืองครับไม่ต้องซีเรียสเรื่องค่าเชื้อเพลิง สนใจสามารถติดต่อเจ้าของได้เบอร์โทรอยู่ใต้คลิปเรียบร้อยถ้าหาไม่เจอกดที่ชื่อคลิปหรือกดที่คำว่าเพิ่มเติมได้เลยติดต่อนัดหมายกับเจ้าของได้ สำหรับคลิปนี้ต้องขอลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าฝากกดถูกใจให้ด้วยนะครับสวัสดีครับ